สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ
สาม นี่ก็งานหนึ่ง
เช้านี้ที่บ้านพ่อแบมค่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาออกพอเทตัวนี้
เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ สองผัวเมียเตรียมงานแต่งลูกค่ะ เดือนนี้เดือนเผื่อว่าเดือนสองเนาะ
สิบสอง
สามสี่ห้าหกหรืออยู่สี่เดือน
อืมเหลืออยู่สามเดือน
อืม ดีไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ มีผัวเป็นช่าง ตกแรงไหม รับพาให้หน่อย <laughs>
แรง
ไม่พากันไป เออ ลืมไปว่าเขาไม่มีสวนมันค่ะ เขามีแต่สวนยาง ว่าจะไปขอลำมันกับอีนายบุ๋มไปห้ำห้ำห้ำใส่กระสอบ
เมื่อแซมบ่
โอ้ย ปูจะหินอีกแล้วที่ไถ่สามหลองไว้นะ แล้วไม่ได้อันนั้นเด้ แล้วก็ก้น แล้วก็เฮ้อพออีปามไปโยมันนี่นะฮารถจังมาละเฮาได้บ่ดินทรายแล้วได้แบะไก่ละเมื่อยเท่าใด
อืม
อืมเอออ๋อจะลาดพื้นออกมานี่หมดเลยใช่ไหมคะ
อืม
มียานวดไหมอ่ะ
ตอนนี้ยังบ่มีงบไปแต่ง แต่งสถานที่ผ้า
อืม
พอมีงบเราก็ทำไป
เหลือประมาณอีกสี่เดือนเนาะ
อืมเดือนเราก็หารับจ้างหาทำอะไรไป
เหมือนมืดฟ้ามืดฝนมา แต่ว่าดู โอ้
หาเงินจัดงานอีก หาเงินไปเป็นค่าสินสอดอีก
<laughs> อีไดแบมคิ้วจอดแล้ว <laughs> พอพูดเรื่องนี้อีไดแบมคิ้วจอดแล้ว แต่แบมไม่น่าพูดเลยในแบมบอก กูกำลังอารมณ์ดี โอ้สองผัวเมียลงมันไปอยู่พุ่นเนาะเที่ยวไปเที่ยวมาเอา
เออ
อันนางออนเดอยู่วันบ้านเพนหรือวะบ้านบ้านเจ้าแถวเจ้าหั่นนะ
ไม่ไม่บ้านนางโมย
มี อืม ไปกรีดยางบ้านทองแดงผู้
โอ้โอ้โอ้
เที่ยวไปเที่ยวมา มืดฟ้ามืดฝนเหมือนจะฝนจะตกอะ
อืมยังไม่ได้หยอดน้ำกรดอยู่เด้อค่อยน่ะ
บ่
อืม
อีได้บุ่มมันนั่งตัดเหรอบ่เห็นเนาะ
จักแล้วเห็นเขา
นายบุ๋มบ่
คนมาขายอยู่ได้
อืม
จักละเด้อหักเห็นเล่าก้นมาขายอยู่
เนาะค่ะ
ไปเอาลำมันเก่าเหล่าเนาะไปหาตัด ไอไปหาหำ
อืมก็ไปซอย
บอกคุณโลละมันเดี๋ยวนี้นะบอกได้หลายอยู่
ไปตัดกับพร้อมผู้ดีซอยเราตัดพร้อม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามมึงก่อน
พอนไปซอยเขาตัดแล้วเขาก็
เออ
เอาตัวนั้นเอาตัวนี้สวยๆนี่แต่แบกเอาเลยกะได้บ่สวยปานใด
ไป <laughs> ไปห้ำไปห้ำห้ำมาเลยนะนะไม่ต้องอันไม่ต้องตัดเป็นอันนั้นมาห้ำมาเลยเสื้อเพราะว่า
อืมเอาไปซอยเขามันกะ
ถ้าเอาไว้อีรอดหน้าพร้อมเพราะว่าเบื้องสถานการณ์เห็นฝนมันไม่ตกอีรอบนี้ก็คือจักระวานั่นเลยเออเกตงามเนาะ
อยู่พี่นะรอบแรกเขาบอกปลูกมันฝนตก
อาถ้าบ้านคอยพัดปูเท่าไหร่เห็นบ่หุ่นแท้
อืม รอบแรกเขาบอกปลูก
อีในแบบที่เจ้าบอกว่าโอ้ยอีอีเจ๊มึงมันบ้าเนาะหุ่นคูต้น
น้องครูอันบอก
อ้อคูอัน
แม่และผู้ที่ถือฝน
ค่อยก็คิดว่าค่อยน่ะล่าที่สุดมันบ่
อืม
และเป็นคูอันฮะอัน แล้วมันอีเหลืองแล้วมันทุกสะ
ถ้าจะดอดเสียเนี่ยเอา
อือฮะค่อยละบอกเอ๊ะเธอมันแตะปีนี้น่ะ
เสียเนี่ยยำแรงเออ
อย่างค่อยก็เริ่มแตะแล้วเด้อ
อืม เริ่มแล้วมันได้กินดาบฝนละเธอ
เออ ฮะที่ผู้กองปุนาคักมืดของค่อยน่ะตาย จักละปุในลือ
ขนาดเรามีเคยปุยะ
อือค่อยก็ทาทาอีแต้มไปปุไปปุแล้วจอบไปทาอยู่มีเสือแล้ว
เดี๋ยวกันนี่ละหมู่บ้านนี่มีเอามาดินน้ำตู่พระเดฮิวจะว่า
เอาคือเมียบ่บ่ฮะคือเมื่อวานนี่พัดค่อยไปอันนั้นไปอันอันนั้นมั่นไปตัดละมันแล้วก็ไป
สอง
เหยียบหญ้า ทั้งด่าผูพร้อมทั้งโอ้ยเหมยเหมยคำละเว้า
มือย้อนด่าผูมันบอก
<laughs> ทมแล้วเฮาโรงพยาบาลบ้ากันย้อนด่าผูค่อยว่า อ่ะแต่กระสุมเนาะบ้านก็กระสุมอยู่ห้อยบ้านในบ้านสุมพ่อยก็สุมอยู่
เปียกเลยแล้ว
เออซุ้มเพิด
นั่นล่ะพี่ สุมอยู่ ถ้าเห็นอ๋อเอ็ดต่อออกมาอีนี่กามองหันก็เป็นทางเหรอพอแบม
อืม
ก็แค่ทางเขาสวนเนาะ
อืม
แล้วพะเหลือ พิธาพิธากสอ <laughs> ยูฮู
ออกมาแล้ว
พี่เธอออกมาทำงาน
เออพี่ทาออกมาทำงาน ฉันรักพี่ทอเหลือเกิน บรรยากาศบ้านกกอกณเพลานี้เนี่ยค่ะ อืม เนี่ยค่ะก็ดูพ่อแบมพลางๆไปนะคะ เป็นช่างทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดอืม ค่าจ้างก็ไม่ต้องจ้างค่าอะไรก็ไม่อะไรทำเองนักเลงพอค่ะ อืม ฉาบเชิบไม่ต้องอะไรไอเราดิทั้งค่าช่างทั้งค่าอุปกรณ์ทั้งค่านู่นค่านี่ของเขา ทยอยทำค่ะ อืม ดีเขาไม่ทำ อิฐบล็อกเอง เนี่ยแหละค่ะ
โอ้มีอันนี้
ข้อดีของการเป็นช่าง
ข้อดีของการเป็นช่าง
ได้วันละนิดวันละหน่อยเก็บวันละนิดวันละหน่อยเออซื้อนั่นมาผสมนั่นผสมนี่อืม
เอ๊ะ กว่าจะเป็นได้
ไอเรานี่กว่าจะได้เป็นบ้านแต่ละหลังแม่งต้องหาเงินแบบโอ้โหกู้หน้าชักหน้าดึงหลังไม่ทันแต่เขาพ่อแบมกับแม่แบมอีกอย่างนึงอ่ะ วันนี้ได้พันหนึ่งซื้ออิฐซะอืมพรุ่งนี้ไอ้วิกหน้าขายยางได้เท่านั้นซื้อเสามาไว้ที่ไอ้เสาก็หล่อเอาซะซื้อปูนซื้อทรายซื้ออะไรมาไว้ซะ ฝีมือเขาล้วนๆไอ้เราดิ กลับประมาณไปถามตาเหลือกละช่างเท่าไหร่เออ แล้วก็ ค่าอุปกรณ์อีกค่านู่นค่านี่อีกแต่เนี่ยแหละค่ะเป็นช่างดีอีกอย่างนึงดีหลายอย่างเลยอะไม่แค่อย่างเดียวหลายอย่างเลย ได้เปรียบ อืม ค่าตัวเขาก็ไม่ต้องเอา ค่าฝีมือเขาก็ไม่ต้องเอาบ้านเขาก็ต้องโอเค <laughs> ทางคุณก็เอสบอกหรือทางคุณน่ะเป็นที่อัน ก่อวัสดุเลยโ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 ยมาฮะ
ฝีมือใช้ได้อยู่บ่เจ๊ฝีมือ ฝีมือใช้ได้อยู่บ่
ใส่ได้ละเนาะ เห็นฝีมือใส่อันนี้ไม่ได้สักจักละบอลนเลอแล้ว โผยป่านตัวเอ็ดงามเดี๋ยวได้หวย
งาม
แล้วก็พอบักไม้
เอองามแล้วก็
อู้เขาเอาแห้งเดียวเอาไอ้ค่อย เขาเอาแห้ง
ฮะ เอาไป
อืมเออคักเนาะอันอันละต้องเอามาพีอันนี้นะคือไว้ทำเป็นช่างเฉยๆเหรอ
ไม่เออเอาแค่นี้แหละฉันจะทำอันนี้เราทำแค่ข้างหน้า
โอ้ใช่ใช่ใช่
ข้างหลังนี่ปล่อยไว้ที่ทำงาน
เออ แมนแมนแมนเนาะ
อืมทำที่นั่งเล่นข้างหน้าน่ะ
ไม่ได้นั่งเล่นแล้วทำเป็นห้องเป็นอะไรเวลาเขามาสั่งของสั่งอะไรอย่างเงี้ย
เออทำเป็น ไม่ไม่ เดี๋ยวถ้ามีเงินจะเอาของมาลง
ใช่
เอาของมาขายทำไว้ก่อน
แต่ว่าข้างหลังนะคือแบบเนาะ
อืมทำสำหรับก่อสร้าง
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ทำแบบกระจกด้วยอะไรอย่างเงี้ยพ่อแบม เพราะว่าเขาจะได้มองเห็นเราทำด้วยไง ไม่ใช่ว่าเขามองไม่เห็นเราใช่ไหม อย่างอย่างอย่างกระจกนิดหน่อยอ่ะ เออบอกให้แบบว่าเออถ้าลูกค้ามาอะไรอย่างเงี้ย อืม ไอวิศวกรใหญ่ค่ะมาแนะนำ <laughs> เนี่ยทำให้กระจกแบบว่าเออพอให้เขาดูกรรมวิธีบางคนเขาไม่อยากจะออกมาดูไง เนาะ
ตอนนี้ก็ย้ายแบบ
อุดหนุนได้นะคะ
ถ่ายย้ายแบบอยู่พี่
อืม
นี่นี่หูกระต่ายอันนี้นะมาท่านได้เอาออกเลย
อันนี้จะเอาออกแล้วเหรอ
มันจะย้ายมาตรงนี้
โอ้ นี่แหละค่ะ อืม
เฮ้ย ไฟมา
มาแล้ว
ไฟมา
ผี ผี มึงไหนอันเห็นเอ็ดยกในนี้เราคอยเยอะอันตอบเร็วเร็วเดี๋ยวได้แล้วตอบแล้วอันนี้ล่ะ มาช่วยเขายกหน่อยผี
ตัวนี้ก็จะมีอ้อหุ่น
โอ้ ไปไปขุดมันช่วยหน่อย
เจ๊ก็ถือ
ไปเป็นกรร ไปเป็นกรรมการหน่อย
ไปเป็นเป็นกรรมการหน่อยจะพาฟัน ไอ้ศักอยู่
ที่นั่งให้หัวหน้า ลา
หาที่นั่งให้พี่หัวเวลาพี่หัวทำงานโอ้ยโง่ๆอย่างพี่หัวทำงาน โอเคค่ะคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่า